เช้าวันนี้นะครับเราจะมาเปิดกล่องขิมของน้องทรายกันนะครับ ดูซิว่าน้องส่งขิมของตัวเองเนี่ยมาให้เซตเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างแล้วดูว่ามีอะไรที่มันหละหลวมไปบ้างไหมอะไรที่เราต้องแก้ไขหรืออะไรที่เราต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันสำหรับขิมของน้องทรายที่อาจจะเป็น guideline ให้กับหลายคนได้ดูแล้วก็ไปเช็คขิมของตัวเองตามนะครับว่าแล้วเดินไปดูกันเลยฮะ เปิดกล่อง เรามาดูกันสิครับว่าอะไรเป็นอย่างไร เป็นไม้แอชเหมือนกันนะครับ แต่ยองเป็นไม้ชิงชัน อันนี้อาจจะด้วยความที่เขาชดเชยเรื่องเสียงนะครับ รูปแบบก็คือการเข้าไม้แบบ แบบโบราณแบบโบราณจะเข้าแบบนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะแต่จะมีสลักซึ่งของผมจะไม่ได้ทำแบบนี้แล้วเพราะมันขัดใจขัดตาผมนะครับมันจะมี ทุกมุมเลย แล้วก็จะมีด้านหน้า นี่อีก และนี่อีกคือเรารู้สึกว่าแหมมันมันกินลายไม้สวยๆไปเนาะ ทางนี้มาดูรายละเอียด จากที่ผมเอามือจับสายผมจะรู้เลยว่าสายใหญ่ไปนิดนึงนะครับแต่ว่ายังไม่มีผลต่อเสียงกลางมาถึงเสียงต่ำแต่เสียงบนเนี่ย ใหญ่เกินไป ทางนี้ ดูได้เลย นี่ไงเห็นไหม โบเลย คือหลักเนี่ยมันถูกรั้ง จนเริ่มลอยขึ้นมาแล้วอันนี้เหมือนที่ผมย้ำเสมอว่าการจูนเสียงขิมอย่าลืมตอกอันนี้ลงไปด้วยนะครับแล้วเราค่อยจูน เนี่ยไม่อย่างนั้นเนี่ยอันนี้ถ้ามันดึงไปเนี่ยวิ่งเป็นลูกกระสุนนี่เข้าตัวนี่อันตรายเลยนะฮะ เป็นเยอะเลยเห็นไหม เกิดจากสายใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ตอกหลักตรงนี้ด้วยซึ่งผมบอกแล้วว่าตรงนี้มันเป็นหัวใจเลยนะเหมือนเป็นกระดูกสันหลังถ้างั้นดูด้านนี้แล้วต้องดูด้านนี้ครับ โอ้นี่อย่างเงี้ยโยเลยเห็นไหม อืมโยเลยเนี่ย อันนี้จริงๆยังแก้ได้นะครับ เราอาจจะต้องเปลี่ยนสาย หรือลองขันลงไปเดี๋ยวต้องให้อมอง ดูเรื่องเทคนิคตรงนี้นะครับ อ่ะแน่นอนละเราต้องทำเรื่องของ เอ่อหลัก ทั้งสองข้าง นี้ย่อง อ่ะดูตรงๆกันแบบนี้ผมมองเลยว่า มัน เอียงไปทางด้านซ้ายหน่อย เออ เดี๋ยวถ้ารื้อได้นะผมจะสลับ กลับกันเพื่อให้หย่องเนี่ยเขา slope มาทางด้านนี้ครับเพราะว่าหน้าขิมมันเป็น curve เราต้องทำให้มัน กลับด้านกัน แล้วก็ตรงนี้ สำหรับผม มันห่างไป สำหรับผมนะอันนี้พอห่างไปมันจะเกิดปัญหาในการตีแล้วเมื่อยรัวคู่แปดได้ไม่ละเอียดยิ่งถ้าเป็นเด็กๆด้วยเนี่ยอย่างนี้เซ็งเลยนะครับแต่ว่า ถ้าคนที่เล่นถนัดแล้วก็ไม่ถือว่าผิดอะไรนะมันอยู่ที่ แนวทางการเล่นแล้วก็ลักษณะของเสียงที่เจ้าของชอบด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเนี้ยน้องทรายมาให้ผมเซตแบบเต็มที่เลยค่ะ ก็เดี๋ยวผมจะ ขยับเข้ามาให้อีกหน่อยนึง แต่มันต้องแลกกับรอยที่ต้องเกิดแน่ๆเลยครับ เดี๋ยวต้องถามน้องทรายว่าจะทิ้งไว้แบบนี้ไหม หรือว่าจะ ให้ครูขยับเข้ามา มันจะต้องแลกกับการเกิดรอยแน่ๆ อืม มีตรงไหนอีก เท่าที่ดูตรงนี้แล้วก็คร่าวๆก็คือเรื่องสายเรื่องหลัก เรื่องของหย่อง แค่นั้นนะ ขิมเรียกว่าอยู่ในการดูแลอย่างดีแล้วก็อาการพวกนี้เนี่ย ก็เป็นตามอายุงานของเขา เราดูแลรักษาได้ครับอ่ะนี่คือคร่าวๆของขิมน้องทรายครับ ถือเป็นปกตินะครับสำหรับขิมที่ถูกใช้งานมานานนะครับ มันก็จะมีอาการอะไรแบบเนี้ยเท่าที่เห็นนะครับ แต่ว่าถ้าขิมที่อาจจะไม่ค่อยได้มาตรฐานเนี่ย มันจะโชว์ รอยแตกหรือรอยปริอะไรมากกว่านี้ ตรงนี้เราต้องคอยไปเช็คขิมของเราด้วยนะครับ ถ้าสายมันดูใหญ่จนเกินไปหลักหลวมแบบเมื่อกี้เลยโยกขึ้นมาแบบลอยขึ้นมาแล้วเนี่ย อย่าลืมตอกลงไป แต่ถ้ามันตอกไม่อยู่แล้ว อันนี้ต้องมาเริ่มแก้ไขกันละนะครับ อันนี้ก็ยังเรียกว่าอยู่ในสิ่งที่แก้ไขได้ ไม่ต้องตกใจนะครับ ขิมทุกคนจริงๆแล้วอ่ะผมบอกเลยนะครับ แก้ไขได้ มันเริ่มแก้ไขได้ แต่ว่ามันอาจจะมีริ้วรอยบ้างในตอนที่เราแก้ เพราะว่าถูก set up มาแบบอย่างนั้นนานแล้วอาจจะเกิดรอยเกิดอะไร แต่ถ้าเราไม่ซีเรียสนะทำใจ แล้วทำให้มันตรงทำให้มันดี เขาก็อยู่กับเราได้นานๆครับ ไม่ว่าจะเป็นขิมใครก็แล้วแต่ ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวไปเช็คตัวนี้อย่างละเอียดแล้วก็จะมา อัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ ขอบคุณน้องทรายด้วยครับที่ส่งขิมมาให้ set up นะครับ สวัสดีครับ